สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเมนู ก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรานะฮะเส้นฉ่ำๆเลยนะครับผมจัดกล้องนานไปหน่อยเส้นอาจจะไม่ค่อยฉ่ำแล้วตอนนี้นะฮะ <laughs> อ่ะ วันไหนที่เห็นผมถ่ายคลิปก๋วยเตี๋ยวนะครับผมวันนั้นเป็นวันที่ผมไม่ได้ไปตลาดเนี่ย เพราะตอนที่แบบตลาดบ้านผมมันเป็นตลาดกลางแจ้งนะทุกคนฝนตก แม่ค้าก็มาขายของไม่ได้ก็เลยไม่มีตลาดนะครับผม ก็เลยไม่มีของนะฮะ เอาเป็นว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับผม เวลานี้แดดออกแล้วทำไมไม่ไปซื้อนะมันไม่มีตลาดแล้วนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับผมเวลาตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงเนาะแดดอาจจะจ้านิดนึงนะครับผม ตอนเย็นจักจั่นมันร้องเยอะเกินนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเยอะนะแต่ไม่ดังเท่าคลิปที่แล้วนะครับผม อ่ะ มาเรามาชิม ก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรากันก่อนดีกว่านะฮะ มานี่มีน้ำซุปนะครับผมเอาลูกชิ้นใส่น้ำซุปมันฮะมันเกะกะนะ มา เนี่ยขอใส่ตับมาให้ด้วยนะ อ๋อ กลับด้าน อู้เส้นเริ่มติดกันแล้วทุกคน นี่ฮะ อุ้ย เส้นแบบยืดสุดแขน เส้นร้านนี้ผมนึกว่าเขาสั่งมาเป็นกิโลกรัมซะอีกไม่ใช่นะเขาสั่งมาเป็นกิโลเมตรนะฮะเส้นนี้นะฮะ <laughs> มันใกล้ถึงเวลาที่ต้องทำนาฮะต้องมีเสียงเครื่องตัดหญ้าเสียงรถไถบ้างนะฮะ บ้านผมอยู่ใกล้นานะทุกคน หลังบ้านผมจะเป็นสวนมะม่วงหิมพานต์แล้วก็สวนลำไยนะครับ แล้วถัดจากนั้นก็เป็น นาข้าวนะฮะ เส้นยาว บ้านผมแบบไม่ได้ใกล้เขตเมืองเหมือนบ้านมิสเตอร์เกมนะฮะ น้ำซุปอร่อยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยฮะ คลิปนี้ผมจะไม่รีบกินนะผมจะค่อยๆกินนะครับผม อ่ะ ครบ10 นาทีกว่าๆตรงไหนก็ตัดจบแบบละครไทยตรงนั้นเลยนะฮะ <laughs> อืม อืมให้ตับเยอะมากหลายชิ้นแล้วนะเนี่ย อันนี้แบบ แถวบ้านผมนี่แบบ40 บาทนี่คือพิเศษสุดๆแล้วนะก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ธรรมดา30 บาทนะ พิเศษ35นะครับ ใครไปสั่ง40 บาทเหมือนจานนี้ที่ร้านนี้นะฮะ เขาจะเอากระมังใส่ให้นะฮะ <laughs> ใครจะสั่ง50 บาทนี่ต้องแบบ หาของหาถ้วยหาชามไปใส่เองนะฮะ ถ้าเป็นหมี่เหลืองอ่ะ50 บาทหมี่เหลือง6 ก้อนเลยนะแถวบ้านผม อ่า เพื่อนผมเงียบไปแบบนี้สงสัยสาวๆมาหาแล้วฮะ ปกติเพื่อนผมเขาเป็นโรคขี้เหงาแล้วเขาอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้นะฮะ ทักหาคนนั้นคนนี้นะฮะ <laughs> แต่ช่วงนี้เงียบไปสงสัยสาวมาหานะฮะ อ่ะแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องตัดจบแบบละครไทยนะครับผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะทุกคนเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ